ดีจ้าทุกคนวันนี้เจสซี่จะมาแจกสูตรบ้านๆกินเองง่ายๆกันจ้า ผัดผัก Choy sum อันดับแรกเตรียมผัก Choy sum มาเลยจ้า ล้างน้ำให้สะอาด หลังจากนี้เราก็เอามาหั่นเลยจ้ะ แยกนะจ้าระหว่างก้านกับใบ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำเลย อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ผัด อันนี้เดี๋ยวไว้ผัดทีหลังจ้ะ วัตถุดิบอื่นก็มีพริกแดงหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็กระเทียมสับให้ละเอียดจ้า เตรียมน้ำมันให้ร้อน พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราค่อยใส่กระเทียมลงไปผัด ผัดให้กระเทียมหอมก่อนเลยนะ พอกระเทียมของเราหอมดีแล้วเราก็ใส่ก้าน Choy sum ลงไปได้เลยจ้ะ แล้วก็ตามน้ำ สามช้อนโต๊ะลงไปเลย ผัดให้นุ่มก่อนเลยนะ ประมาณ สาม นาที นี่นุ่มพอตัวแล้วก็ใส่ Choy sum ส่วนใบลงไปได้เลยจ้ะ แล้วก็เพิ่มรสชาติด้วยน้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว สอง ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดไปอีก ห้า นาทีเลยจ้า Choy sum ที่ผัดออกมามันจะหวานกรอบอร่อยเลยแหละ และส่วนก้านมันก็จะไม่แข็ง กินกับข้าวเปล่านี่ขอบอกเลยเติมข้าวด้วยไม่รู้ตัวเลย โอเค ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่พริกแดงลงไปได้เลยจ้า ถ้าใครชอบเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะ ไม่ชอบเผ็ดไม่ใส่ก็ได้จ้ะ พริกแดงจะทำให้มันมีรสชาติเผ็ดหน่อยนึง แล้วก็สีสันจะดูฉูดฉาดขึ้น ก็แล้วแต่ใจเลยนะว่าใครอยากทำอยากใส่หรือเปล่า แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า Choy sum เมนูหลักของในบ้าน